โอเค 1,990 บาทก็น่าจะได้ประมาณนี้ก็สมราคาครับ แต่ดูจากกราฟแล้วก็ น่าจะมีกระตุกหรืออะไรบ้าง เพราะว่าลายเส้นไม่เนียน มาดูหัวฉีดกันครับ เห็นลูกค้าบอกว่า ร้านจูนบอกว่า ได้เกือบ80 ม้า ดูหัวฉีดกันก่อน ดูไฟล์เดิม โอเค ต่อไปจะเป็นเบิ้ลตัด คันนี้เบิ้ลตัดแรงมาก ดูรอบเบิ้ลตัด เอาไม่โฟกัส อยู่ที่ 5,000 รอบ โหดจัด